เวลา 13:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารปฏิบัติการวิจัยบริเวณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทรงบรรยายในรายวิชาหัวข้อที่ 3 เรื่อง Oncoยีนหรือยีนมะเร็งกับการควบคุมการเจริญของเซลล์ และหัวข้อที่ 4 เรื่องยีนยับยั้งการเกิดมะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรคมะเร็งมีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงของยีนที่ควบคุมการเจริญและการแบ่งเซลล์ ตามปกติร่างกายมียีนที่เรียกว่าโปรโตอองโคยีนทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์ หากว่ายีนกลุ่มนี้กลายพันธุ์ทำให้เป็นยีนที่สามารถก่อมะเร็งเรียกว่าอองโคยีน ส่งผลให้เซลล์นั้นมีการแบ่งตัวและเจริญของเซลล์อย่างรวดเร็ว โดยไม่สามารถควบคุมได้และกลายเป็นมะเร็ง ช่วงแรกทรงบรรยายถึงการค้นพบอองโคยีนจากการศึกษายีนในไวรัสที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็ง ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจพื้นฐานการเกิดมะเร็งในระดับโมเลกุลในคน ตัวอย่างหนึ่งของอองโคยีนจากไวรัสเกิดจากยีนของไวรัสแทรกเข้าไปในยีนของเซลล์ เข้าควบคุมการทำงานและเกิดการกลายพันธุ์ของยีน ซึ่งการย้ายตำแหน่งของโครโมโซมเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งได้ นอกจากนี้ทรงขยายความสำคัญของกระบวนการเหล่านี้ในระดับโมเลกุล เน้นการควบคุมการเจริญของเซลล์ และทรงอธิบายให้เห็นกระบวนการต้านการเกิดมะเร็งภายในเซลล์ โดยความเข้าใจเรื่องอองโคยีนตลอดจนกลไกและความเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์และยีนเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ที่จะนำไปสู่การรักษาในแนวใหม่ มุ่งเป้าการใช้ยาตามลักษณะของโรคไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ จากความรู้เรื่องอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งในหัวข้อนี้ทรงบรรยายถึง Tumor Suppressor Gene ที่ทำหน้าที่ตรงข้ามกับอองโคยีน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการเกิดมะเร็ง ทรงยกตัวอย่างยีนยับยั้งการเกิดมะเร็งได้แก่ยีน P53 พบการกลายพันธุ์ของยีนนี้บ่อยในมะเร็งที่พบในคน ทรงบรรยายถึงกลไกการควบคุมการทำงานของยีนนี้ในรายละเอียด และยกตัวอย่างการศึกษาการเกิดการกลายพันธุ์ของยีน P53 ในโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ แล้วในตอนท้ายทรงสรุปเปรียบเทียบคุณลักษณะขององโคยีนและ tumor suppressor gene ให้นักศึกษาเข้าใจชัดเจนมากขึ้น เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งในระดับโมเลกุล การพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น